จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณต้องใช้ชีวิตอยู่บนดาวอังคารเพียงแค่คนเดียว กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ เจอกับผมอีกแล้วกับช่องคนเล่าหนัง และวันนี้ผมก็ได้นำหนังใหม่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่มีชื่อเรื่องว่า Settlers ผู้ลี้ภัยจากโลก มา spoil รับชมและรับฟังกันนะครับ ภายในหนังนั้นจะเล่าถึงครอบครัวครอบครัวหนึ่ง ที่เขาได้ลี้ภัยมาจากโลกมาอยู่ที่ดาวอังคาร จนกระทั่งความซวยก็ดันมาถึงพวกเขา เพราะบนนั้นดันไม่ได้มีแต่เพียงพวกเขาอาศัยอยู่เพียงเท่านั้น ส่วนสิ่งใดจะมาทำลายความสงบของครอบครัวนี้ เดี๋ยวมารับชมและรับฟังผม spoil กันต่อได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาที่ครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่ได้อาศัยอยู่สามคนนะครับ มีพ่อแม่และก็ลูกสาววัยแปดขวบ แต่ทว่าสิ่งที่เขากำลังอาศัยอยู่นั้น จริงๆแล้วมันไม่ใช่โลก แต่มันคือดาวอังคารต่างหาก พวกเขาทั้งสามเป็นมนุษย์กลุ่มแรกที่ได้อพยพมาอยู่ที่นี่ และก็ต้องมาติดแงกอยู่ในนี้ไม่สามารถไปไหนได้ พวกเขาทั้งสามก็เลยคิดว่าก็น่าจะต้องใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ไปจนวันตาย และก็ต้องทำทุกๆอย่างเพื่อให้ชีวิตอยู่รอด จนกระทั่งเช้าวันหนึ่ง ลูกสาวของพวกเขาที่มีชื่อว่าเลมมี่ ก็ได้ตื่นขึ้นมาพร้อมกับได้เห็นข้อความบนกระจกที่เขียนว่าออกไป แค่นั้นเองมันจึงทำให้พวกเขาทั้งสามต้องแตกตื่นแล้วก็พยายามป้องกันตัวให้ถึงที่สุด ว่าจะมีใครหรืออาจจะเป็นโจรที่จะมาปล้นที่พักอาศัยของเขา จริงๆแล้วนะครับ สถานที่ที่พวกเขากำลังอาศัยอยู่นั้น ก่อนหน้าที่พวกเขาจะมาอยู่ที่นี่ ก็ได้มีกลุ่มคนที่ได้อาศัยอยู่ก่อนหน้านี้ แต่ทว่าวันหนึ่งกลุ่มคนพวกนี้ก็ได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย จนกระทั่งสาวน้อยเลมมี่ เธอได้เดินออกไปข้างนอกเพื่อนำอาหารไปให้กับหมู ก็ได้มีกลุ่มโจรกลุ่มหนึ่งประมาณสามคนวิ่งเข้ามาเพื่อที่จะมาจับตัวเธอไป และนั่นเองมันยังทำให้คนเป็นพ่อที่กำลังเฝ้าดูอยู่ ต้องคอยปกป้องลูกและก็ครอบครัวของพวกเขานะครับ และสุดท้ายโจรพวกนั้นก็ถูกเก็บไปสองราย ความสงบเงียบที่อยู่ตรงนี้มาเกือบสิบปี ณ วันนี้พวกเขาทั้งสามก็ต้องอยู่กันอย่างหวาดระแวง ว่าวันหนึ่งจะต้องมีใครมายึดที่ตรงนี้หรือไม่ ภาพตัดมาในช่วงเช้าของอีกวันนะครับ สาวน้อยเลมมี่กับแม่ของเธอก็ได้ตื่นขึ้นมาด้วยความหวาดระแวง ส่วนคนเป็นพ่อก็ออกไปลาดตระเวนตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่กลับมาสักที จนสุดท้ายเหตุการณ์ที่สองแม่ลูกที่ไม่คาดฝันมันก็ได้เกิดขึ้น เมื่อมีชายคนหนึ่งได้เดินเข้ามาในบ้าน และก็ขู่ให้แม่ของเลมมี่วางมีดลง และเขาก็ได้บอกว่าเขามีชื่อว่าเจอรี่ เขาจะไม่ทำร้ายใคร แต่ขอให้ทุกคนจงปฏิบัติตามเขาทุกอย่าง และต่อไปนี้สถานที่แห่งนี้มันก็ไม่ใช่ของคุณอีกต่อไปแล้ว นายเจอรี่ยังเล่าให้ฟังอีกว่า ที่นี่เคยเป็นของพ่อกับแม่ของเขามาก่อน เขาเกิดและก็โตที่นี่ จนพ่อกับแม่ของเขาเสียชีวิต และก็โดนยึดสถานที่แห่งนี้ไป ต่อไปนี้เขาจะมายึดที่นี่คืน ส่วนสามีของคุณเมื่อคืนเขาได้ปะทะกับผมจนเสียชีวิต และตอนนี้ร่างของสามีคุณก็อยู่บนเชิงเขา จนสุดท้ายแม่ของเลมมี่ก็รู้สึกโมโหชายคนนี้นะครับและเธอก็จึงเลือกที่จะต่อสู้แต่ทว่าเธอก็ไม่อาจสู้กับแรงผู้ชายของคนนี้ได้นายเจอรี่จึงได้บอกกับเธอว่าคุณอย่ามาสู้กับผมเลยผมมาที่นี่ไม่ได้หวังที่จะเอาชีวิตใครผมเพียงต้องการที่แห่งนี้คืนเท่านั้นและผมก็อยากให้เราทั้งสองคนเป็นมิตรต่อกันและต่อไปนี้ผมก็อนุญาตให้คุณกับลูกอยู่ที่นี่ได้ผมขอเวลาแค่เพียงสามสิบวันเท่านั้นผมจะทำให้คุณกับลูกได้เห็นว่าผมไม่ได้มีเจตนาทำร้ายใคร วันเวลาผ่านไปสิบกว่าวันนะครับที่คนทั้งสามได้อยู่ร่วมกันดูเหมือนกับว่าพวกเขาจะค่อยๆคุ้นเคยกันแต่ทว่าเลมมี่สาวน้อยเธอยังไม่ค่อยชอบขี้หน้าของนายเจอรี่สักเท่าไหร่ก็คงเป็นเพราะว่านายเจอรี่เป็นคนฆ่าพ่อของเธอนั่นเอง พอมาวันนี้ในช่วงสายๆแม่ของเลมมี่ก็ได้เข้าไปค้นของที่อยู่ในห้องเก็บของนะครับเธอจึงไปเจอกล่องเหล็กใบหนึ่งแต่ทว่ากล่องเหล็กใบนี้มันดันมีชีวิตซะอย่างนั้นมันเคลื่อนที่ได้และมันก็สามารถทำงานตามที่เราสั่งได้ด้วยและมันก็คือหุ่นยนต์ที่เจ้าของคนเก่าได้เป็นคนสร้างมันเอาไว้นั่นเองหุ่นตัวนี้เข้ากันได้ดีกับหนูน้อยเลมมี่มันรู้สึกชอบสาวน้อยคนนี้เป็นอย่างมากและเลมมี่ก็ชอบเล่นกับมันด้วยและเธอก็ยังตั้งชื่อให้กับมันว่าสตีฟแม่ของเลมมี่ได้เล่าให้นายเจอรี่ได้ฟังว่าตอนที่ครอบครัวของเธอได้อพยพมาจากโลกยานของเธอได้ถูกยิงตกและก็ได้รับความช่วยเหลือจากพ่อของนายเจอรี่แต่ทว่าพอวันหนึ่งพ่อของนายเจอรี่รู้ว่าพวกเขามาจากโลกพ่อของนายเจอรี่จึงพยายามไล่ให้เขากลับไป เธอจึงได้ลงมือฆ่าพ่อของนายเจอรี่เพื่อเป็นการป้องกันตัว วันเวลาผ่านมาเกือบยี่สิบวันนะครับที่พวกเขาได้อยู่ร่วมกันเลมมี่เธอสังเกตเห็นได้เลยว่าแม่ของเธอนั้นน่าจะมีความรู้สึกดีๆให้กับชายคนนี้และชายคนนี้ก็รู้สึกเหมือนกับว่าอยากจะเคลมแม่ของเธอด้วยก็คงเป็นเพราะความเหงากับความใกล้ชิดที่ต่างคนได้อยู่ร่วมกันจนมันทำให้ความรู้สึกในเรื่องอย่างว่าได้เกิดขึ้นแล้ววันนี้นี่เองเลมมี่เธอดันไปเห็นว่าแม่ของเธอนั้นถูกนายเจอรี่เคลมซะแล้วเลมมี่เธอรู้สึกโกรธแม่ของเธอมากนะครับที่ดันไปมีความสัมพันธ์กับคนที่ฆ่าสามีตัวเองเธอจึงได้กลับมาที่ห้องแล้วก็ไม่อยากพูดอะไรกับแม่ของเธอส่วนแม่ของเธอก็เหมือนกับว่าชีวิตจะมีความสุขขึ้นเธอดูร่าเริงที่มีสามีใหม่ ภาพตัดมาในวันรุ่งขึ้นนะครับโดยความน้อยใจที่แม่ตัวเองดันไปมีสามีใหม่และชายคนนั้นก็เป็นคนฆ่าพ่อของเธออีกด้วยและอีกไม่นานแม่ของเธออาจจะมีลูกกับชายคนนั้นก็เป็นไปได้เธอจึงคิดว่าเธอคงไม่สามารถอยู่ที่นี่ต่อไปได้อีกเธอจึงได้แอบหนีออกจากที่นี่นะครับแล้วก็คิดว่าจะไม่กลับมาที่นี่อีกแต่ทว่าพอเธอเดินไปได้สักพักเธอกลับไปเห็นว่าจริงๆแล้วที่เธออยู่นั้นมันมีโดมปิดกั้นเอาไว้เพื่อให้มีอากาศหายใจแล้วก็ห้ามไม่ให้คนออกไปจากที่นี่แต่พอสักพักเธอก็ได้เหลือบไปเห็นเหมือนมีประตูบานใหญ่คล้ายกับประตูอุโมงค์เลมมี่เธอจึงเดินไปอย่างไม่ลังเลแล้วก็ได้ไปเปิดประตูนั่นนะครับพอประตูถูกเปิดเลมมี่เธอจึงเดินเข้าไปแล้วก็คิดว่าทางนี้น่าจะสามารถทำให้เธอหนีออกไปจากที่นี่ได้ แต่พอประตูได้ปิดลง ประตูอีกฝั่งมันก็เปิดขึ้น และนั่นเองมันจึงทำให้เธอได้รู้ว่า นี่คือประตูเข้าออกสำหรับโดมแห่งนี้ และอากาศก็ค่อยๆจางลง สุดท้ายเธอก็ล้มลงหมดสติ ภาพตัดมาในอีกวันนะครับ เลมมี่เธอได้ฟื้นขึ้นมาแล้วก็พบว่าตัวเองนั้นได้กลับมาที่บ้าน เพราะว่านายเจอรี่ได้เข้าไปช่วยเอาไว้ทัน ไม่อย่างนั้นเธออาจจะเสียชีวิตได้ ถ้าขาดอากาศหายใจเป็นเวลานานๆ เลมมี่เธอได้ถามนายเจอรี่ไปว่าข้างนอกโดมนั่นมีอะไรกันแน่ และยังมีคนอาศัยอยู่หรือไม่ นายเจอรี่จึงได้ตอบไปว่าข้างนอกนั้นไม่มีอะไรทั้งนั้น มีแต่ก้อนหินแล้วก็ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆอยู่เลย ณ ตอนนี้ที่ดาวอังคารแห่งนี้ก็มีแต่เพียงแค่เราสามคนเท่านั้นส่วนแม่ของเธอก็รู้สึกได้เลยนะครับว่าลูกของตัวเองนั้นมีอาการที่เปลี่ยนไป และก็ดูเหมือนกับว่าจะโกรธเธอมากที่แอบไปคบกับชายอื่น เลมมี่เธอพยายามทำใจให้ได้นะครับว่าตอนนี้พ่อของเธอได้จากไปแล้ว เธอพยายามยอมรับความจริงที่ว่าณตอนนี้ก็มีอยู่แค่สามคนเท่านั้น และจะต้องรักษาชีวิตต่อไปให้ได้ และพวกเราที่เหลือก็ต้องรวมกันเป็นครอบครัว แต่ทว่าเลมมี่เธอก็มิอาจที่จะมีความรู้สึกดีๆได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อเธอได้เห็นว่าแม่ของเธอนั้นกำลังเล่นเพลงโปรดของครอบครัวของเธอให้นายเจอรี่ได้ฟัง และเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่แม่ของเธอเล่นให้กับพ่อของเธอได้ฟังเท่านั้น สามสิบ วันพอดีแล้วนะครับ ที่นายเจอรี่เขาได้พิสูจน์แล้วว่า เขายินดีที่จะทำทุกๆอย่างเพื่อปกป้องสองแม่ลูก และก็พยายามสร้างครอบครัวขึ้นมาใหม่ เขาจึงได้บอกกับเธอว่า ต่อไปนี้ผมจะไม่พกปืนติดตัวอีกต่อไป ผมจะวางมันลงที่นี่ และพวกเราก็คือครอบครัวเดียวกัน แต่ถ้าว่าแม่ของเลมมี่นั้น ดูเหมือนกับว่าจะสองจิตสองใจนะครับ เธอคว้าปืนของนายเจอรี่ขึ้นมา และเธอก็คิดว่าสิ่งที่เธอทำมาตลอดนั้นมันผิดมาก เธอทำผิดกับสามี แล้วก็ละอายใจกับลูกของตัวเอง เธอก็เลยคิดว่าเธอจะกำจัดนายเจอรี่ซะ แล้วก็ขอใช้ชีวิตอยู่ตามลำพังกับลูกของเธอจะดีกว่า แต่มันไม่ได้ง่ายอย่างที่เธอคิดเอาไว้ นายเจอรี่ได้ทำทีเป็นลองใจและแกล้งเอาปืนที่ไม่มีลูกวางเอาไว้ และมันก็เป็นจริงที่เขานึกนะครับ แม่ของเลมี่เธอยังไม่ลืมสามีแล้วก็ยังแค้นเขาอยู่ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ เธอไม่อยากที่เป็นครอบครัวเดียวกับนายเจอรี่ จนกระทั่งเธอได้หยิบปืนนั้นมา แล้วก็จ่อแล้วก็ยิงไปที่เขา สุดท้ายปืนนั่นก็ยิงไม่ได้เพราะไม่มีลูก นายเจอรี่พยายามเกลี้ยกล่อมเธอนะครับว่าให้เธอคิดถึงลูกแล้วก็วางปืนลง ไม่อย่างนั้นมันอาจจะเลวร้ายไปมากกว่านี้ สุดท้ายเธอก็ตัดสินใจวิ่งไปในครัวแล้วก็พยายามใช้มีดนะครับ แต่ทว่าก็เกิดการแย่งมีดกันขึ้น และเธอก็เสียชีวิตไปในที่สุด นายเจอรี่ออกมาพร้อมกับมีเลือดอยู่เต็มตัว เขาพยายามวิ่งตามเลมมี่แล้วก็ได้บอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนทำแม่ของเธอ แม่ของเธอพยายามทำร้ายเขา มันจะเกิดเหตุการณ์ชุลมุนกันขึ้น แต่ต่อไปนี้เขาสัญญาว่าเขาจะดูแลเธอให้ดีที่สุด หนึ่งอาทิตย์ผ่านไป เลมมี่เธอก็ยังเสียใจกับการที่ต้องมาฝังร่างแม่ของเธอ เธอเอาแต่เก็บตัวเงียบไม่ยอมพูดจากับนายเจอรี่ ส่วนนายเจอรี่ก็พยายามตามง้อเธอนะครับ เพราะยังไงที่นี่ก็เหลือกันเพียงแค่สองคนเท่านั้น สิบปีผ่านไปเลมมี่เธอก็ได้โตเป็นสาวเต็มตัวเธอยังใช้ชีวิตอยู่กับชายแปลกหน้าที่ฆ่าพ่อกับแม่ของเธอเธอพยายามทำใจให้ได้และพยายามที่จะต้องอยู่กับมันนายเจอรี่พยายามพาเธอออกไปที่ข้างนอกบ้านเพื่อไปดูว่าข้างนอกมีอะไรเขาพยายามเอาใจเธอทุกอย่างเพราะเขาคิดว่าตัวเขาเองนั้นน่าจะผูกพันกับเลมมี่เป็นอย่างมากและเธอก็อาจจะคิดเหมือนกันกับเขาด้วยนายเจอรี่ไม่เคยล่วงเกินหรือทำอะไรที่ไม่ดีกับเลมมี่เลยนะครับเขาให้เกียรติเธออยู่ตลอดเวลาและก็ได้รอแต่เพียงว่าเมื่อไหร่เลมมี่จะพร้อมที่จะเป็นเมียเขาแล้วก็จะได้มีลูกด้วยกันเพื่อสร้างครอบครัวขึ้นมาใหม่จนกระทั่งวันนี้นายเจอรี่นั้นเผลอไปจูบเธอเข้าจนทำให้เธอรู้สึกโกรธเป็นอย่างมากเลยนะครับที่โดนผู้ชายคนนี้คนที่ฆ่าทั้งพ่อแล้วก็แม่ของเธอแถมครั้งหนึ่งนายคนนี้ยังเคยมีความสัมพันธ์กับแม่เธออีกส่วนนายเจอรี่ก็พยายามเข้ามาง้อเธอและก็หวังว่าเธอจะให้อภัยในสิ่งที่เขาไม่ได้ตั้งใจทำมันไปภาพตัดมาในอีกสามวันนายเจอรี่พยายามเข้ามาพูดคุยกับเธอและก็ได้บอกกับเธอว่ายังไงที่นี่ก็เหลือแค่เพียงเราสองคนเท่านั้นเรามาเป็นครอบครัวเดียวกันเถอะเรามามีลูกด้วยกันและก็สร้างครอบครัวที่อบอุ่นและผมก็สัญญาว่าผมจะดูแลคุณกับลูกให้เป็นอย่างดีแต่ทว่าเลมมี่เธอยังไม่อยากที่จะให้อภัยนายคนนี้เธอยังคิดถึงแต่เรื่องเก่าๆที่เคยผ่านมาคิดถึงความแค้นทุกๆอย่างคิดถึงพ่อแล้วก็แม่ของเธอถ้านายเจอรี่ไม่เข้ามาที่นี่พ่อกับแม่ของเธอก็คงจะไม่ตายและเธอจึงได้ตอบนายเจอรี่ไปว่าฉันไม่มีวันเป็นเมียแล้วก็มีลูกให้กับคุณแน่ๆคุณอย่าได้พยายามมันอีกต่อไปเลยและสิ่งนั้นเองมันจึงทำให้นายเจอรี่ต้องโกรธเธอแล้วก็ได้เดินลุกหนีออกไปจนกระทั่งนายเจอรี่ได้เข้ามาที่ห้องเลมี่นะครับเขาได้ไปเห็นว่าเธอกำลังเตรียมกระเป๋าที่จะหนีออกไปจากที่นี่เขาโกรธเธอมากที่เธอไม่ยอมเชื่อเขาว่าข้างนอกโดมนั่นมันไม่มีอะไรทั้งนั้นนอกจากหินกับทรายและก็ไม่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ถ้าหากเธอออกไปจากโดมนี่เธอจะเสียชีวิตทันทีเพราะว่าขาดอากาศหายใจ แต่เลมมี่เธอก็ยังปักใจเชื่ออยู่นะครับว่าข้างนอกนั่นมันต้องมีคนอยู่แน่ๆและเธอก็ต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้ นายเจอรี่จึงได้นำหน้ากากช่วยหายใจของเธอไปเผาทิ้งนะครับเพื่อให้เธอไม่สามารถออกไปได้มันจึงทำให้เลมมี่ยิ่งโกรธเขาเข้าไปอีกจนสุดท้ายสองคนนั้นก็เกิดการแย่งหน้ากากกันนายเจอรี่จึงได้พลั้งมือผลักเธอล้มลงจนหัวไปกระแทกกับท่อน้ำและทำให้เธอสลบไป เวลาผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับเรื่องราวมันก็ดูเหมือนกับว่าจะเลวร้ายมากขึ้นเรื่อยๆเธอตื่นขึ้นมาพร้อมกับเห็นว่าตัวเองนั้นถูกนายเจอรี่จับมัดเอาไว้เพื่อสงบสติอารมณ์นายเจอรี่พยายามพูดกับเธอดีๆนะครับพยายามขอร้องเธอว่าอย่าทำอย่างนี้อีกเลยเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะมัดเอาไว้แต่ขอให้เธอสงบสติอารมณ์ลงบ้างและเขาสัญญาว่าจะแก้มัดเธอแต่ทว่าเลมมี่เธอก็ยังดื้อรั้นและก็ไม่ยอมฟังในสิ่งที่เจอรี่ได้บอกเธอพยายามดิ้นอย่างบ้าคลั่งแล้วก็ไม่ขอฟังอะไรทั้งนั้นจนนายเจอรี่รู้สึกโมโหนะครับเขาจึงจำเป็นที่จะต้องใช้ปืนขึ้นมาจ่อที่เธอเพื่อให้เธอสงบสติอารมณ์และก็ดูเหมือนกับว่าเธอจะเงียบลงไปบ้างนะครับแต่และแล้วเรื่องที่ไม่คาดคิดมันก็ได้เกิดขึ้น เมื่อหุ่นยนต์ที่ชื่อว่าสตีฟได้เข้ามาเห็นว่าเลมมี่กำลังถูกทำร้าย มันจึงได้ยิงไปที่นายเจอรี่เลยนะครับจนสุดท้ายนายเจอรี่ก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส นายเจอรี่พยายามรวบรวมสติและแรงกายที่ได้รับบาดเจ็บไปทำแผลที่ห้องครัว แต่ทว่าเลมมี่ก็ได้เดินตามเขามา และเธอก็ได้เอาปืนขึ้นมาจ่อไปที่หน้าของเขา และเธอก็ได้บอกไปว่าฉันไม่มีวันเป็นครอบครัวเดียวกับนาย นายอย่ามาหลงตัวเองว่าฉันจะดีกับนาย ตลอดเวลาที่ฉันต้องทนอยู่ที่นี่ ก็เพื่อเพียงรอเวลาที่จะแก้แค้นเท่านั้นส่วนนายเจอรี่ที่เห็นว่าเธอกำลังเอาปืนมาจ่อนะครับ ตัวเขาเองก็มีปืนอยู่ข้างๆเหมือนกัน แต่สุดท้ายเขาก็เลือกที่จะไม่ตอบโต้เธอ และพยายามร้องขอให้เธอคิดดีๆ ว่าสิ่งที่เขาทำไปทั้งหมดนั้นก็เพื่อเธอ สุดท้ายเลมมี่เธอก็ไม่ฟังอะไรทั้งนั้น และเธอก็เลือกที่จะจบชีวิตนายเจอรี่ วันเวลาผ่านไปหลายวันที่เธอจะต้องใช้ชีวิตเพียงแค่ลำพัง จนกระทั่งความคิดที่จะหนีออกไปจากที่นี่มันก็ได้ผุดขึ้นมาอีก และเธอก็คิดว่ายังไงข้างนอกโดมนั่นมันก็ต้องมีคนอยู่แน่ๆเธอจึงได้พยายามซ่อมหุ่นยนต์สตีฟอีกครั้ง พยายามหาถังออกซิเจนและเครื่องช่วยหายใจให้มากที่สุด เพื่อเธอจะได้ออกไปสำรวจข้างนอกนั่น และก็จะไม่ขอรอความตายอยู่ที่นี่ และเธอก็ทำมันสำเร็จนะครับ เธอซ่อมหุ่นยนต์ได้สำเร็จ และเธอก็พร้อมที่จะออกไป ภาพตัดมาในอีกวัน วันนี้เธอจะขอไปตายเอาดาบหน้า เธอต้องรู้ให้ได้ว่าข้างนอกนั้นมีใครอาศัยอยู่ พอเธอได้ผ่านประตูอุโมงค์ไปแล้ว เธอก็ต้องผิดหวังมันขึ้นมาทันที เพราะทุกๆอย่างข้างนอกนี่มันก็เป็นอย่างที่นายเจอรี่ได้บอกเอาไว้ ว่ามันไม่มีอะไรเลย มันไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่ แต่ก็จะมีเพียงแค่หินดินทรายเท่านั้น และต่อไปนี้เธอจะทำอย่างไรล่ะกับชีวิตตัวคนเดียวณดาวอังคารที่ใหญ่โตอย่างนี้ เธอจะมีชีวิตต่อไปเพื่ออะไร เธอจะกลับไปที่เก่าหรือว่าเธอจะเดินไปเรื่อยๆ เพื่อความหวังเล็กๆว่าจะมีคนอาศัยอยู่ หรือเธอจะเดินต่อไปเรื่อยๆ เพื่อรอให้อากาศที่เธอได้เตรียมมานั้นค่อยๆหมดลง เพื่อที่ว่าเธอจะได้จากไปอย่างสงบนั่นเอง และหนังเรื่องนี้ก็ได้ตัดจบลงไปแต่เพียงเท่านี้ ถ้าหากว่าใครยังสงสัยอะไรในเรื่องนี้อยู่ก็ไปหารับชมกันได้ เนื้อหาในคลิปและคำอธิบายอาจมีการเสริมเติมแต่งเพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับชม ถ้าหากไม่ถูกใจกัน ผมเองก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แต่ถ้าหากถูกใจท่าน ผมก็ขอเพียงแค่คนละหนึ่งไลค์ แล้วก็ช่วยฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร ส่วนคลิปนี้ผมก็คงต้องขอกราบลากันไปแต่เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังกัน สวัสดีครับ